สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาติดตามดูทุเรียนที่ตัดยอดกับไม่ตัดยอดนะครับ ก็จะมาติดตามผลดูกัน จะมาเปรียบเทียบดูด้วยนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการที่ตัดยอดทุเรียนกับไม่ตัดยอดนะครับ เปรียบเทียบดู ตอนนั้นก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ ที่ผมทำไป ส่วนวันนี้ก็จะเป็นทุเรียนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ตัดยอดนะครับ ส่วนต้นโน้นตัดยอดนะครับ สาเหตุที่ตัดต้นนั้นนะครับ ก็เพราะว่าปลูกไปนะครับ ลำต้นก็จะเป็นลักษณะโตเร็วสูงชะลูดนะครับ ลำต้นจะเป็นเรียวๆ ผมก็เลยมีการตัดยอดนะครับ drop ยอดเอาไว้ เพื่อที่จะให้ลำต้นเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ลำต้นโตขึ้น ลักษณะต้นพันธุ์นะครับ ซื้อมาปลูกเท่ากันเลยนะครับ ต้นพันธุ์นี่เท่ากัน ความสูงประมาณ 70 เซนติเมตรนะครับ สูงพอๆกัน ขนาดลำต้นประมาณนิ้วมือนะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมซื้อมาปลูกนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ที่ผมปลูกทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ ต้นนี้นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตอนที่ปลูกยอดนะครับ ยอดก็จะเป็นลักษณะใบตันนะครับ เป็นต้นพันธุ์ที่ไม่มียอดนะครับ เป็นยอดตัน ส่วนต้นหนึ่งนะครับ ต้นนั้นก็จะมียอดนะครับ เริ่มมียอดแทงออกมานะครับ ความแตกต่างก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ต้นที่ไม่ตัดยอดนะครับ ต้นนี้นะครับ เนี่ย นี่คือต้นที่ไม่ตัดยอดนะครับ ตอนนี้ก็ความสูงนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ อันนั้นก็จะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่ง สอง น่าจะประมาณ 2 เมตร 2 เมตร 40 ได้นะครับ 2 เมตร 40 เซนเนาะ เนี่ย หนึ่ง สอง จากนั้นขึ้นไปก็จะประมาณ 40 เซน ประมาณ 2 เมตร 40 นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูลำต้นนะครับ ต้นที่ไม่ตัดยอดนะครับ นี่ครับ ต้นที่ไม่ตัดยอด ถอนหญ้าออกนิดนึง เดี๋ยวผมจะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็มือก็ยังไม่จดกันนะครับ ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณนิ้วนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่ครับโคนต้นนะครับ ต้นที่ไม่ตัดยอด แล้วก็เป็นทุเรียนที่เป็นลักษณะต้นพันธุ์ใบตันนะครับ ใบที่ไม่มียอดครับ ชะนีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแดดร้อนนะครับ ใบก็จะประมาณนี้ ต้นที่ตัดยอดนะครับ ชะนีเหมือนกันนะครับ เนี่ยต้นนี้มันจะสูงชะลูดนะครับ มันจะโตเร็ว ผมก็เลยตัดยอดนะครับ ตัดยอดเอาไว้ แล้วก็ตัดปลายกิ่งด้วยนะครับ กิ่งมันจะลักษณะห่อๆ ผมก็ขลิบปลายนะครับขลิบปลายเอาไว้ นี่ครับ เนี่ยผมตัดยอด ยอดนั้นมันก็จะแข็งขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวก็ตัดออกนะครับ ยอดที่มันต่ำกว่า ปล่อยให้ยอดฝั่งโน้นมันขึ้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ต้นนี้ความสูงก็จะสูงกว่าต้นนั้นนะครับ น่าจะสูงกว่าเมตร 2 เมตร ต้นนี้ก็น่าจะประมาณยอดมันจะโค้งงอไป น่าจะไม่เกินกันเยอะนะครับ ประมาณ 2 เมตร 60-70 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ 1 2 ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ2 เมตร 70เข้าไปดูที่โคนต้นนะครับ รากตรงนี้ก็ลอยลอยอีกแล้ว เดี๋ยวก็ได้นำดินมาใส่ให้นะครับเนี่ยตรงนี้มันก็นิ้วมือก็เนี่ยครับ ลอดเข้าไป เดี๋ยวก็นำดินมาใส่นะครับ ก็อาจจะเป็นดินถุงนะครับ ดินถุงละ10กว่าบาทที่เราไปซื้อตามร้านการเกษตรนี่แหละนะครับ อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าขุยมะพร้าวนะครับเนี่ยดินที่มีส่วนผสมของเนี่ยนะครับที่เป็นเปลือกมะพร้าวนะครับ อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับ นี่ครับโคนต้น ประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่ถึงนะครับ น่าจะเท่าไหร่เนี่ย2 นิ้วนะครับ2 นิ้วกว่านะครับ เกือบเกือบ3 นิ้วนะครับเนี่ยที่ยังไม่หุ้มนะครับ เนี่ยโคนต้นลำต้นนะครับ มันจะโตนี่ครับมันจะโตกว่านะครับขนาดต้นพันธุ์เท่ากับนิ้วมือนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ชะนีนะครับ โอ้ตอนนี้ก็เริ่มร้อน ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็จะไม่ยาวนะครับ คลิปไม่ยาวมาเปรียบเทียบดูเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนนะครับ ผมก็ร้อน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ